ครับผมชื่อเด็กชายฤทธิชัย ดำสีใหม่ วันนี้จะมาอ่านภาษาพาทีบทที่ สิบสี่ เรื่องกระดาษนี้มีที่มา บทนี้หนอ ขอเล่าไว้ ให้สนใจเรื่องกระดาษ แต่โบราณเขาเขียนวาด บนใบไม้หินโลหะ ปัจจุบันมีมากมาย หาซื้อง่ายเห็นจะจะทำรายงานมีสาระ รูปเล่มสวยด้วยฝีมือ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมาแล้ว ผมมีรูปร่างบาง ปานจะปลิว แค่ลมพัด นิดเดียวผมก็ปลิวไปไหนต่อไหนแล้ว ถึงร่างผมจะบาง แต่พลังในตัวผมมีมหาศาล ผมเป็นผู้เปิดโลกแห่งความรู้และความบันเทิง โดยผ่านหนังสือตำราต่างๆ ผมทำให้มนุษย์มีที่ขีดเขียนแสดงความคิดสร้างจินตนาการและงานศิลปะ ผมภูมิใจในตัวผมเหลือเกิน ที่มีส่วนสร้างโลกไร้ไร้พรมแดนแห่งการเรียนรู้ให้แก่มวลมนุษย์ ผมเป็นใครหรือครับ ผมน่ะหรือหรือคือนายกลาดะหรือครับ อ่ะอ่ะอย่าเพิ่งทำหน้าตกใจ ผมไม่ได้มายิงกลาดหรือว่าว่าว่ากลาดใคร แต่ผมมาอย่างสุภาพเรียบร้อย กลาดะก็คือก็กระดาษไงครับ สมัยโบราณนาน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 สามพันปีก่อนคริสตกาล ชาวอียิปต์โบราณผลิตกระดาษจากต้นอ้อชนิดหนึ่ง เรียกว่าปาปิรุส คนสมัยนั้นก็เลยเรียกว่ากระดาษปาปิรุสไปเลย เพื่อนเพื่อนรู้ไหมว่าชาวอียิปต์ใช้กระดาษนี้ทำอะไรก็ ก็ไว้ใช้จารึกบทสวดมนต์และ คำ สาบาน แล้ว บรรจุเก็บไว้ใน พีระมิด เฮ้ย น่ากลัวจัง ผมว่าต้องเก็บไว้ให้มัมมี่อ่านแน่ๆเลย ส่วนคนบาง บางเผ่า บางกลุ่มที่ยังไม่รู้จักการผลิตกระดาษ เขาเขียนลงในแผ่นโลหะ หิน ใบลาน เปลือกไม้ แผ่นไม้ ผ้าไหม ต่อมาเมื่อคศ หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้า ซึ่งตรงกับพศ หกร้อยสี่สิบแปด ชาวจีนคิดประดิษฐ์กระดาษจากเศษผ้าฝ้ายได้จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในเวลาต่อมา ใจเย็นๆครับเพื่อน ผมกำลังจะเล่าเรื่องกระดาษในบ้านเราอยู่แล้ว ภูมิปัญญาของ บรรพบุรุษไทยนั้น ขอบอกว่าสุดยอดจริงๆ สมัยสุโขทัยเรายังไม่มีกระดาษแต่เรามีหินมากมาย เพราะฉะนั้นเราจึง สลัก เรื่องราวทุกอย่างลงบนแผ่นหิน ศิลาจารึก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไงครับ ที่เป็นหลักฐานตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้ถ้าเป็นกระดาษล่ะก็คงเน่าเปื่อยไปนานแล้ว ต่อมา ความต้องการเขียนมีมากขึ้น กว่าจะไปส สกัดหินออกมาเป็นแผ่นแล้วเอามา ตอกสลัก คงไม่ สะดวกแน่ จึงมีการคิดค้นหาวิธี หาวัสดุจากธรรมชาติที่ หาง่ายและน้ำหนักเบา เลยเปลี่ยนมาใช้ใบลานแทน วิธีการคือนำใบลานมาผึ่งให้แห้ง ตัดขนาดให้เท่ากัน ใช้โลหะปลายแหลมเขียน เขียนตัวหนังสือ แล้วใช้ผ้าเช็ดเขม่า เขม่าไฟกัน ก้นหม้อข้าว ซึ่งมีสีดำสนิท เพราะหุงด้วยฟืนหรือถ่าน แล้วเอาผ้านั้นมาลูบบนตัวหนังสือสีดำจะตกไปในรอยเขียน ทำให้มีตัวหนังสือ ปรากฏขึ้น อ้าว มาทายกัน เพื่อนเพื่อนว่าคนไทยสมัยโบราณ คิดทำกระดาษได้ไหม ผมให้เวลาคิดนะ หนึ่ง สอง สาม ถูกต้องแล้วครับ คนไทยเสียอย่างทำได้อยู่แล้ว เพียงแต่ไม่ปรากฏหลักฐานเท่านั้นว่าทำมาตั้งแต่เมื่อไหร่ สมัยก่อนกระดาษที่คนไทยทำเรียกว่าสมุดไทย ทำมาจากเปลือกข่อยหรือเปลือกสา โดยลอกเอาเปลือกมาแช่น้ำจนเน่า จากนั้นนำไปล้างให้เนื้อหลุด ใช้ค้อนทุบให้ละเอียด ต้มจนเปื่อยใส่แป้งกวนให้เข้ากัน เพื่อให้เนื้อกระดาษเหนียว แล้วเทใส่กระบะ เกลี่ยให้เรียบเสมอกัน ผึ่งแดดจนแห้ง แล้วลอกออกมาเป็นแผ่น พับ พับทบกันไม่ไปมาจนตลอดความยาวได้ เป็นเล่มสมุดเรียกว่าสมุดไทยขาว ถ้าผสมผงถ่านลงไปเรียกว่าสมุดไทยดำ ในหอสมุดแห่งชาติ มีหนังสือที่เขียนลงบนกระดาษฉบับที่เก่าแก่ที่สุดคือพระราชพงศาวสาวดารกรุงเก่าฉบับหลวงประเสริฐ ผมเล่าเรื่องการทำกระดาษสมัยโบราณพอ หอมปากหอมคอแล้ว คราวนี้เรากลับมาสู่ปัจจุบันบ้าง เนื่องจากความเจริญทางเทคโนโลยีมี มากขึ้นนักวิทยาศาสตร์สามารถคิดค้นทำการทำกระดาษได้หลากหลายวิธี เหมาะกับงานที่ใช้ เช่น กระดาษสำหรับเขียน กระดาษห่อของขวัญ กระดาษลูกฟูก สำหรับทำกล่อง กระดาษชำระ หุงข้าวต้องมีข้าว จึงจะหุงได้ จริงไหมครับ ทำกระดาษก็ต้องมี เยื่อกระดาษจึงจะเป็นกระดาษได้ เมืองไทยเรานิยมใช้ต้นยูคาลิปตัส มาทำเยื่อกระดาษ เพราะให้เยื่อกระดาษมาก และราคาต้นทุนการปลูกค่อนข้างต่ำ ลักษณะพิเศษของต้นไม้นี้คือ ถ้าเอาใบมาขยี้ดม เพื่อนเพื่อนต้องร้องอ๋อ ก็กลิ่นเหมือนยาที่ใช้ดมเวลาเป็นหวัดไงครับ ผมแอบไปดูเขาทำเยื่อกระดาษมาแล้ว มีวิธี การผลิตหลายแบบ แบบแรกเขาเอาท่อนไม้ ส่ง ส่งเข้าเครื่องบด มันจะบดบด และตัดตัดจนชิ้นไม้แหลกละเอียดเป็นเยื่อไม้ดูแล้วน่ากลัวจัง แต่ เส้นใยชนิดนี้ค่อนข้างหยาบ กระด้างเหมาะ สำหรับทำ สิ่งพิมพ์ราคาถูก เช่น หนังสือพิมพ์หรือใช้เป็นเยื่อชั้นใน ของกระดาษแข็ง ส่วนการผลิตเนื้อเยื่ออีกแบบหนึ่ง ผมนึกถึงเวลาแม่ครัวเคี่ยวเนื้อให้เปื่อย เขา ใส่ชิ้นไม้ลงไปต้มกับสารเคมี ต้มจนกระทั่งไม้เปื่อย เหลือส่วนที่ไม่ละลายคือเยื่อ เยื่อไม้ชนิดนี้มีลักษณะนุ่ม สีค่อนข้างคล้ำ แต่ เส้นใยที่ได้จะสมบูรณ์ ถ้าจะให้เป็นสีขาวก็ต้องใช้น้ำยา กัดสีอีกครั้ง พอได้เนื้อเยื่อมา มาไม่ว่าจะเป็นแบบใด นำไปผสมกับสารเคมีใน อัตราส่วนที่ ที่ต่างกัน เพื่อให้คุณสมบัติตรงกับกระดาษที่ต้องต้องการใช้ จากนั้นนำไปเข้าเครื่องจักร ทำเป็นแผ่น หรือแปรรูปต่างๆ ความจริงมีขั้นตอนอีกมากมาย กว่าจะมาเป็น ตัวผมและเพื่อนๆได้ ผมขอเล่าย่อๆแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้ ผม ผมเกือบลืมไป มีการผลิตเยื่อกระดาษอีกแบบหนึ่งผมว่าสำคัญมาก เป็นความร่วมมือจาก คนทั่วโลกก็ว่าได้ เพราะ แหล่งเส้นใยที่สำคัญนี้มาจากกระดาษที่ใช้แล้ว อย่างที่เราเรียกกันว่ารีไซเคิลไงครับ กระดาษแทบทุกอย่างนำกลับมาใช้ผลิตใหม่ได้ ยกเว้นพวกกระดาษ ที่ติดกาวหรืออาบมัน เนื่องจากความร้อนจะทำให้สารเคลือบกระดาษละลายเหลวไป ทำให้เครื่องจักร อุดตันเสียหายได้ กระดาษที่ผ่านการพิมพ์แล้ว ก่อนจะนำมาทำเป็นเยื่อกระดาษอีก ต้องผ่านกระบวนการเอา หมึกพิมพ์ออกก่อน ตรงนี้แหละ ที่มีคนฝากผมมาบอกเพื่อนๆว่า อย่าขยำ กระดาษก่อนทิ้ง เพราะกระดาษที่ขยำแล้วเวลาเข้าเครื่องรีด เพื่อเข้าสู่กระบวนการล้างหมึกพิมพ์ออก จะทำได้ไม่สะอาด ต้องคัดทิ้ง น่าเสียดายครับ พอล้างหมึกออกแล้วนำไปฟอกให้ขาว เพื่อนำไปผลิตกระดาษสำหรับพิมพ์กระดาษชำระ แต่ถ้าไม่ไม่ใช้นำนำไปผลิตกระดาษสองกระดาษสองประเภทนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอาหมึกออก อ๋อ ยังมีกระดาษอีกประเภทที่สามารถนำมารีไซเคิลได้ ถ้าผมพูดไปแล้วหลายคนอาจจะขยะแขยง เขาซื้อขายกันเลยนะครับ อ่ะอ่ะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งร้องหยี ถ้าผมจะบอกว่ากระดาษชำระที่ใช้แล้วนี่แหละครับ ก่อนจะเอาไปเข้ากระบวนการผลิตใหม่ เขาคัด เขาจะคัดเอาพวกที่สกปรกสุดๆทิ้งก่อน เพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าเมื่อรีไซเคิลมาให้พวกเราใช้อีกรอบ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นติดมาแน่ แต่ถ้าแต่กระดาษชำระพวกนี้เนื้อค่อนข้างหยาบ ไม่นุ่มนวลเหมือนพวกที่ผลิตมาครั้งแรกหรอกครับ เห็นไหมล่ะครับ กว่าต้นไม้จะกลายเป็นกระดาษได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาใช้กระดาษโปรดใช้ให้ครบทั้งสองหน้า กระดาษดีๆ อย่าเอามาฉีกเล่น เลือกขนาดกระดาษให้พอดีกับข้อความที่จะเขียน ถ้ากระดาษเหลือหน้าเดียวแทนที่จะทิ้งไป ควรใช้ให้คุ้ม ผ้าอาจนำมาใช้ทดเลข หรือเขียนร่างข้อความต่างๆได้ กระดาษที่ไม่ใช้แล้ว ให้แยกจากขยะอื่นรวมไว้เป็นอีกถุงหนึ่ง ได้ทั้งรีไซเคิลและเงินด้วยนะ ผมพูดจริงๆ ผมพูดจริง อย่าทำหน้างง ก็เอาไว้ขายให้รถซาเล้ง ได้มีเงินหยอดกระปุก ออมไว้กำไรชีวิต อีกไงล่ะครับ วันนี้ผมลาก่อน ถ้ารักผมก็ช่วยใช้ผมอย่างประหยัดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไม่มี